สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ เดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงจะเป็นเดือนที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีคดีการเมืองสำคัญสำคัญหลายคดีทีเดียวที่จะมีการพิพากษากันในเดือนนี้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านคำพิพากษาคดีรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 25 สิงหาคมนะครับ แต่ขณะที่คำพิพากษายังไม่ออกมานะฮะหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวที่เป็นการส่งสัญญาณไปในทางลบให้เห็นกันบ้างแล้ว เช่นการที่กระทรวงการคลังได้มีการส่งบัญชีทรัพย์สินของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้กับกรมบังคับคดีเพื่อรอการยึดทรัพย์นะครับ หรือสัญญาณลบในอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่กระบวนการยุติธรรมก็เร่งในการที่จะเก็บกวาดบรรดาแกนนำคนสำคัญของนปช.ทยอยเข้าคุกกันมาโดยตลอดนะครับ และคาดว่าอาจจะเรื่อยไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับ ขณะที่บรรดาแกนนำของฝ่ายเสื้อเหลืองก็มีการตัดสินชี้ขาดไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่คำพิพากษาของฝ่ายแกนนำคนเสื้อเหลืองส่วนใหญ่นั้นจะเป็นไปในลักษณะที่ให้เป็นการรอลงอาญาหรือไม่ก็ให้มีการประกันตัวออกมาได้นะครับ จึงทำให้บรรดาแกนนำนปช.หรือฝ่ายของแกนนำเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็จะถูกเก็บกวาดเข้าคุกกันมากกว่าฝ่ายเสื้อเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีหลายฝ่ายวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าคำพิพากษาคดีรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์ที่จะมีการตัดสิน 25 สิงหาคมนี้อาจจะออกมาเป็นในทางลบหรือไม่นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นั้นต้องการที่จะลบล้างข้อครหาก็ได้นะครับ ที่จะไม่ทำให้การรัฐประหารในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดนั้นต้องเสียของหรือไม่นะครับ เพราะนี้ก็จะเป็นการสร้างผลงานชิ้นโบแดงให้กับรัฐบาลเผด็จการทหารคสช.อย่างหนึ่ง หรืออย่างเป็นรูปธรรมด้วยเช่นกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีการวิเคราะห์กันออกมาในลักษณะที่ดูจะไม่ค่อยจะมีความหวังหรือเป็นบวกต่อคุณยิ่งลักษณ์สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นไปตามที่มีการวิเคราะห์ในลักษณะนี้จริงนะฮะฝ่ายนปช.พรรคเพื่อไทยรวมทั้งฝ่ายของคุณยิ่งลักษณ์เองจะมีทางเลือกอะไรแค่ไหนอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ จะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณหมอเหวงโตจิราการนะครับแกนนำคนหนึ่งของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ครับขอบพระคุณคุณหมอมากนะฮะที่ให้เกียรติในรายการครับไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะครับ
<laughs> ยินดีครับก็สบายไปตามสภาพแต่ว่า
ตามสภาพครับ
ความเครียดทางการเมืองมันทำให้เราสบายไม่ได้หรอกครับ
มันใช่ครับมันทวีความตึงเครียดมากขึ้นนะฮะนปช.
ครับ
วิเคราะห์อย่างไรครับ25 สิงหาคมที่จะมาถึง
ก็ จากการติดตามมาโดยตลอดเนี่ยนะครับก่อนอื่นต้องกราบเรียนก่อนนะครับว่าเราเคารพ
อือฮึ
ในดุลพินิจและคำวินิจฉัยหรือพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ครับ
แต่ดู แนวโน้มแล้ว สำหรับผมส่วนตัวนะฮะ
อือฮึ
ผมเห็นแนวโน้มออกมาในด้านลบมากกว่าบวกนะครับ
อืม
อย่างเช่นมีการเพิ่ม พยานหลักฐานเข้าไปตั้ง 3-4 หมื่นหน้าเนี่ย
อืม
นะครับ อันนี้นี่ไม่ทราบจะทำได้หรือเปล่านะครับอัยการสูงสุดอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะฮะว่าท่านจะวินิจฉัยอย่างไร
ครับ
อย่างเช่นที่ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์นี่นะครับ
อือฮึ
ขอความเป็นธรรมโดย อยากจะกราบเรียนไปยังศาลฎีกานี่นะครับเพื่อให้ท่านพิจารณา
ครับ
นำ เอาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการวิธีพิจารณาความอาญาของ ผู้ดำรงตำแหน่งในการเมืองไป ยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่า มันเป็นไปหรือสอดรับ หรือไม่ขัด กับมาตรา
อือฮึ
5 ของรัฐธรรมนูญ 2560 หรือเปล่า
ครับ
ก็ปรากฏว่าศาลท่านเนี่ยก็ไม่เห็นชอบด้วยนะครับก็คือศาลท่านไม่ส่งไป
อือฮึ คำร้องอา
ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็น
ครับ
ทางด้านทฤษฎีนะครับและเป็นประเด็นทางด้านนิติรัฐนิติธรรมว่าเอ๊ะ กรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ที่ ศาลท่านจะไม่ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ผมเป็นเพียงแต่เท้าความเท่านั้นเองนะครับว่ามีประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่ง
อืม ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงนี่ มันทำให้ผมอดจะมองไปในแง่ลบไม่ได้นะครับว่า
อืม
เอ๊ะอย่างนี้นี่มันแปลว่าส่งสัญญาณลบหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ไปก้าวล่วงศาลเขานะฮะ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อเราประมวลเรื่องต่างๆเข้ามาแล้วนี่เราก็อด กังวลใจไม่ได้ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นการส่งสัญญาณด้านลบครับ
อืม ครับครับ
แต่ถ้าพูดถึงการเปิดโอกาสต้องเรียนด้วยความเคารพนะในความเห็นส่วนตัวผม
อือฮึ ครับ
นะฮะการให้โอกาสของ ศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองท่านก็ให้โอกาสเต็มที่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
อือฮึ
ต้องเรียนตรงๆนะฮะยกเว้นในประเด็นเรื่องที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเสนอให้ศาลเนี่ยท่านกรุณา
อืม อืม
นะครับนำเอาเรื่องพรบพิธีพิจารณาความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี 2542 ว่าไปวินิจฉัยดูนะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยดูว่ามันขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญปี 60 หรือไม่ตามมาตรา 5 มีประเด็นนี้แต่ว่าตามที่ศาลฎีกาท่านก็ได้ให้รายละเอียดแล้วนะครับว่า
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
ทั้งสองฝ่ายก็ได้มีพยานจำนวนเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับแล้วก็เวลาในการพิจารณาพิพากษา เวลาในการที่จะให้การ
ครับ
ประกอบการพิพากษานี้เท่าไหร่
อือฮึ
ท่านก็ให้ความยุติธรรมตามครรลองที่ควรจะเป็นและนอกจากนี้เนี่ยว่าไปแล้วนี่ท่านก็อนุญาตให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยแถลง
อือฮึ
นะด้วยวาจาในการปิดคดีนะครับในวันที่1 สิงหาซึ่งอันนี้ทำให้ทางรัฐบาลทหารกังวลใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งแปลกนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ปิดคดีด้วยวาจาแล้วนะครับก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ที่หนึ่งใช่ครับ อืม
สามารถที่จะยื่นคำแถลงปิดคดีด้วยลายลักษณ์อักษรอีกเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่าศาลฎีกาท่านก็เปิดโอกาสให้กับฝ่ายท่านนายกยิ่งลักษณ์เต็มที่ด้วยเช่นกัน
อืม อืมครับ
และผมก็เชื่อว่าทางทนายของฝ่ายท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็คงทำงานเต็มที่
อือฮึ อืม
เพราะเราก็ต้องเฝ้ารอดูเท่านั้นนะฮะว่าวันที่ 25 สิงหาเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
คำวินิจฉัยคำพิพากษาและคำตัดสินจะออกไปเป็นอย่างไรครับ
ครับครับของวันที่1รวมทั้งวันที่25เนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางคสช.ก็มีการส่งทหารเข้าไปที่จะคอยสกัดคอยสร้างความเข้าใจไม่ให้กลุ่มมวลชนที่สนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์เดินทางมาเนี่ยแล้วก็พยายามสกัดกั้นอันนี้คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถ สกัดกั้นได้ไหมฮะเพราะว่าคนที่เขาอยากที่จะแสดงออกเขาก็มาทีนี้ถ้าเกิดสกัดกั้นมากๆมันจะมีการ รุนแรงอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างไร
เรียนคุณจอมนะครับข้อแรกเนี่ยตรงนี้ประเด็นนี้เนี่ยมันผมขออนุญาตที่จะแบ่งออกเป็น 2-3 ข้อด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
ข้อแรกนี่ผมว่าเป็น over action นะครับของทางคสช.ผมไม่รู้ว่าเขาได้ข่าวมาจากอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ย
อือฮึ
หรือเขาประเมินเอาเองหรือเขามโนเองก็ไม่รู้นะครับหรือเขายอมรับความเป็นจริงว่านายกยิ่งลักษณ์นี่นั่งอยู่ในหัวใจของคนไทยจำนวนมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเขาเลย
อือฮึ อืม
ค่อนข้างจะกังวลใจนี่ข้อที่หนึ่งนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งการที่นายกยิ่งลักษณ์นั่งอยู่ในหัวใจคนไทยมหาศาลมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยนะ
อือฮึ
แล้วข้อที่สองนี่เขากังวลใจเขาอาจจะกลัวก็ได้ประวัติพรั่นพรึงก็ได้ ว่าคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมคือท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อือฮึ
เพราะนี่อาจจะนำไปสู่การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนที่เขามีความรู้สึกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออย่างไรนะฮะ
อือฮึ
ก็เลยทำให้ทางคสช.มีมาตรการเยอะแยะไปหมดในขณะนี้นะครับแล้ว
ครับ
ดูเหมือนวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าครม.จะมีการประชุมเพื่อเป็นการพิจารณาวาระนี้เป็นการเฉพาะหรือเปล่า
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าหากว่ามีการประชุมเพื่อพิจารณาวาระนี้เป็นการเฉพาะนี่แสดงว่าเขาประวัติพรั่นพรึงเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
อืม
คืออย่างนี้ถ้าเขามั่นใจนะว่าศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ความยุติธรรม กับท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้แล้วคุณจะไปกลัวอะไรครับ
อืม
เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าประชาชนไทย70ล้านคนเนี่ยเขาเคารพในความยุติธรรมเคารพในความเป็นธรรมเคารพในหลักนิติรัฐนิติธรรม
ครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าศาลเนี่ยสามารถอำนวยความยุติธรรมได้แล้วคสช.จะไปกลัวอะไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมนี่คือข้อที่หนึ่งก็คือเขา overact มากเกินไป
อือฮึ
ข้อที่สองนี่นะครับก็คือมันแสดงออกวันที่21กรกฎาคมพอดีผมได้มีโอกาสไป ให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาผมไม่เคยได้ไปนะฮะผมก็ไปครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็สังเกตเลยนะครับว่าความที่คสช.เขา
อือฮึ อืม
overact เขากลัว เพราะฉะนั้นเขาออกมาปรามนะครับเนี่ยที่จริงวันก่อนหน้าวันที่21กรกฎาคมนี้ก็ออกมาปรามทีแล้วและปรามแรงด้วยนะครับว่าจะจับนะถ้ามีเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นขอให้คนทุกคนเนี่ยรับผิดชอบเนี่ย
อือฮึ อืม
ไอ้การที่เขาปรามนั่นแหละมันก็เลยทำให้จำนวนประชาชนที่เขาไปให้กำลังใจในวันที่21กรกฎาคมเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นนะปกติมันอยู่ระดับ100ฮะ
อืม
แต่วันนั้นระดับพันนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเขาออกมา overact อย่างนี้นะผมว่าได้ผลด้านลบ
อืม
มากกว่า มันจะเป็นบูมแรงกลับอ่ะมันจะกลายเป็นบูมแรงที่นะฮะลอยไปแล้วมันจะลอยกลับมากระทบหรือจะมา
อืม
ทำให้คสช.ลำบากมากยิ่งขึ้นมากกว่า
อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะบอกไปยังคสช.ว่าคุณอย่า overact เลย
อือฮึ
คือถ้าคุณเคารพศาลฎีกาถ้าคุณ overact อย่างนี้แปลว่าผมถามนะเพราะว่าใจคุณไม่มั่นใจในคำตัดสินของศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใช่หรือไม่
อืม
ถ้าคุณแน่ใจนะว่าศาลฎีกาท่านตัดสินและให้ความยุติธรรมได้นี่ผมว่าทุกคนเคารพหมดนะ
อือฮึ
ไม่มีใครที่อยากจะไปดำเนินการอะไรต่างๆเพราะผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่เคารพขื่อแปงบ้านเมืองและมีน้ำใจแห่งความยุติธรรม
ครับ อืมครับยัง
นะเพราะนั่นก็เป็น2ประเด็นคือ
ครับ
overact อันที่2ก็คือว่าได้ผลด้านลบครับ
อืมครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะมันจะถ้าเกิดว่ามีมวลชนมามากๆเอ๊ะมันจะเป็นการเอาการเมืองไปกดดันศาลหรือเปล่าคิดอย่างไรครับ
<laughs> ผมต้องเรียนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคืออย่าพิจารณาทุกเรื่องนี่กลายเป็นเรื่องทางการเมืองไปซะทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็ข้อที่2เนี่ยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสามารถชนะใจประชาชนไทยได้มากขนาดนี้หรือไม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนออกว่าเอ๊ะมันทำไมคุณถึงออกมาพูดอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะพูดเพราะว่าคุณอิจฉาริษยาหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าผมมีสิทธิ์คิดอย่างนั้นได้เพราะว่าใครที่สามารถชนะใจประชาชนได้มากขนาดนี้เพราะฉะนั้นที่ประเมินว่าคือถ้าคุณทำปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติหมายถึงคสช.เนี่ยนะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยนะผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยคนไปเนี่ยจะไม่เยอะฮะ
อืม อืม อืม
ไม่เยอะไม่ใช่อย่างที่เขามีสนช.ท่านหนึ่งออกมาบอกว่าเป็นเรือนหมื่นเพราะว่าไม่ถึงหรอกครับ แต่การที่คุณ
อืม
overact อย่างเงี้ยเป็นไปได้ฮะเพราะว่ามันตีเหมือนกลองอะถ้าคุณไม่ไปตีมันจะไม่ดังนะแล้วนี่มันไม่เพียงแต่ตีเฉยๆมาระดมตีกลองด้วยสิครับแล้วผมกังวลใจตัวผมเองก็กังวลใจนะเพราะผมอยากจะเห็นรถแมพเนี่ยเดินหน้าไปตามครรลองที่คสช.เขาต้องการที่ให้เป็นไปนะโดยเฉพาะยิ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้ว่าท่านรองสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยก็เห็นด้วยกับกกต.ว่ามันจะมีการเลือกตั้งในวันที่19สิงหาปี61แต่วันที่เนี่ยคุณสุรชัยไม่ได้พูดออกมาแต่พูดประมาณว่าสิงหานั่นแหละ
อือฮึ อืม อืม
ทุกคนเนี่ยใจจดใจจ่อที่จะให้ประเทศไทยเดินไปสู่ครรลองของรถแมพเนี่ย
อือฮึ
คราวนี้คุณมาลั่นกองอย่างเงี้ยนะมันทำให้คนเขาสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งหมดเดี๋ยวมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาที่คุณไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งได้เนี่ยผมไม่ได้ปลุกปั่นให้เกิดเหตุนะฮะ
อือฮึ
แต่ว่าการกระทำของคสช.ในขณะนี้เนี่ย มันส่งผลสะเทือนได้ฮะคุณเร่งอย่างนี้อยู่เรื่อยเนี่ยเด่นอย่างดำเนินการอย่างนี้อยู่เรื่อยมันสะเทือนใจของคนที่เขารักยิ่งลักษณ์
อืม อืมครับแต่ว่า ฝ่ายของสนชบางคนหรือฝั่งของรัฐบาลบางคนก็บอกว่าเอ๊ะประชาชนที่รักยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นเพราะว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีการจ่ายเงินเพื่อจะให้มาสนับสนุนคนละ1,500อะไรเงี้ยฮะก็ยังคงเป็นข้อกล่าวหาเดิมๆนะฮะ <chuckles> ครับ
คุณจอมครับเนี่ยผม ไม่รู้จะพูดยังไงกับคนที่คิดอย่างนี้ดี
อืม ใช่ครับ
ขอให้เขามองคนเป็นคนฮะคนไม่ใช่ควายไม่ใช่แมวไม่ใช่หมูไม่ใช่หมาไม่ใช่รถยนต์
อือฮึ อือฮึ
คนซื้อไม่ได้ฮะ
อือฮึ
ไม่สามารถซื้อได้ฮะด้วยเงินเนี่ย
อืม
ถ้าคุณจะเอาผมใช้คำว่าเอาชนะใจดีกว่า นะคุณข้อแรกเนี่ยคุณต้องเอาชนะใจเขาฮะ
อือฮึ อือฮึ
ข้อที่สองคุณจะชนะใจเขาได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยคุณพิสูจน์แล้วนะคุณเสียสละผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณเนี่ยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณเนี่ยเพื่อเขา
อืม
อย่างเงี้ยคุณชนะใจเขาอย่างได้อย่างแน่นอน
อือฮึ
และในเมื่อถ้าชนะใจกันได้เนี่ยคุณจะไปเรียกว่าซื้อจ้างวานกันด้วยเงินได้อย่างไร
อือฮึ อืมอืม
มันมองกลับอะถ้าคุณมองคนว่าซื้อจ้างวานได้ด้วยเงินเนี่ยมันอดจะสะท้อนกลับตัวบรรดาคนที่พูดอย่างนี้เองไม่ได้นะครับว่า
อือฮึ ครับ
มันก็หมายความว่าตัวคุณก็สามารถจะซื้อเงินซื้อได้ด้วยเงินใช่ไหมเพียงแต่ว่ายอดของเงินนี่มันจะต่างกันซึ่งไอ้ตัวเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเงินผลประโยชน์อย่างอื่นตำแหน่งแหล่งที่หรืออะไรก็แล้วแต่
อืมครับ อือฮึ
อำนาจวาสนา
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมดูแล้วมนุษย์เนี่ยมันหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ฮะที่มนุษย์จะเอาชนะใจผู้อื่นได้ คือหมายความว่ามีผลในด้านจิตใจ
อือฮึ
ต่อผู้อื่นในด้านบวกได้แต่นี่หมายว่าคุณงามความดีของผู้นั้นเนี่ยมันมากเหลือเกินทำให้สามารถที่จะเอาชนะจิตใจของคนอื่นได้
ครับ อือฮึ อืม
และหากว่ามันเอาชนะจิตใจได้มันไม่ใช่ซื้อขายด้วยเงินเนี่ยคนไม่ใช่ขออนุญาตนะไม่ใช่วัวไม่ใช่ควาย
อือฮึ ครับ
ไม่ใช่หมูเห็ดเป็ดไก่หมาแมวไม่ใช่ที่คุณจะซื้อจ้างวานได้ด้วยเงินนะ
อืม อืมครับขณะที่ยังไม่มีคำพิพากษาเนี่ยการกระบวนการการยึดทรัพย์ของคุณยิ่งลักษณ์มันเริ่มแล้วเหรอครับ
ผมเพียงแต่เห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เช้านี้นะครับว่า
อืม
กระทรวงการคลังดูเหมือนจะมีการขยับแรงนะครับแต่ว่าผมยังไม่เจาะลึกลงไปในรายละเอียดว่าการขยับของเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมก็งงนะคุณจอผมอยู่ประเทศไทยก็จริงนะอยู่ในเนี่ยก็จริงผมก็ยังงงเพราะมีอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์วิษณุท่านบอกว่าตรวจไม่พบ
อืม ครับเห็น เห็น อือฮึ อืม ใช่
ไม่รู้ว่าทรัพย์ของยิ่งลักษณ์อยู่ตรงไหนก็เลยทำให้เรื่องของการยึดทรัพย์เนี่ยมันก็เลยสะดุดหยุดอยู่อะไรประมาณนี้เป็นต้น
อืม อือฮึ
แต่ผ่านจากวันที่อาจารย์วิษณุพูดอย่างนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เพียงประมาณไม่ถึง2 เดือนนะ
อืม
ทำไมมันขมีขมันมันกลายเป็นเรื่องโด่งดังขึ้นมาได้ว่าขณะนี้ค้นพบแล้วจะเดินเรื่องหน้าต่อไปยึดไอ้นู่นไอ้นี่
ครับ อือฮึ
ดูเหมือนจะเป็น12บัญชีหรืออะไรประมาณนี้นะผมยังไม่เจาะลึกในรายละเอียดครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ ดูเหมือนจะเป็นวันนี้นะครับคุณยิ่งลักษณ์ได้โพสต์ลงใน Facebook ของท่านบอกว่าก็มีการยึดทรัพย์ไปแล้วซึ่งก็ตัวเองก็อาจจะต้องไปร้องต่อศาลปกครองให้ทุเลาลงอะไรเงี้ยก็คงต้องไปร้องต่ออันนี้ก็คือก็เลยยังงงๆว่าคำพิพากษายังไม่ออกแต่มีการยึดทรัพย์นี่กระบวนการยึดทรัพย์นี่ก็เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เลยทำให้ งงๆในกระบวนการอยู่เหมือนกันฮะแต่ทีนี้คุณหมอครับสิ่งที่
คือทางคสช.
ครับ
เขาฉลาดนะเขาแยกเป็น2เรื่องฮะ
อืม
เขาใช้วิธีการยึด มีกฎหมายฉบับหนึ่งอะผมจำไม่ได้แล้วหรือระเบียบปฏิบัติของกระทรวงการคลังฉบับหนึ่งอะว่าถ้าเป็นเจ้าที่บ้านเมืองและตีความรวมถึงนักการเมืองด้วยจะดำเนินการในลักษณะที่อะไรอย่างเงี้ยนะที่ผิดระเบียบหรือผิดข้อปฏิบัติอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะใช้อำนาจของกระทรวงไปดำเนินการได้ผมสลดใจกับเจ้าที่ของคสช.
อืม อ๋อ อื อืม
โดยเฉพาะยิ่งคือท่านอาจารย์วิษณุเนี่ย ต้องเป็นที่พึ่งของคสช.นะครับ
อืม
อดีตการก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งว่าไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ของประเทศนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นคำพูดของอาจารย์วิษณุมันควรจะต้องฟังได้เชื่อถือได้
อืม อืม
ท่านบอกว่าค้นหาทรัพย์ของยิ่งลักษณ์ไม่เจอ
อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยถัดมาแค่2 เดือนเนี่ย
อืม
กลายเป็น
อืม
<laughs> มีต้อง12บัญชีเนี่ย
ครับ
มันต้องมีอะไรพิลึกพิลั่นเกิดขึ้นฮะ
อืม อืมอืม
อะไรพิลึกพิลั่นนั่นอาจจะเกิดขึ้นกับวิษณุก็ได้นะหรืออะไรพิลึกพิลั่นเกิดขึ้นกับกระทรวงการคลังหรือเกิดขึ้นกับกระทรวงกับประเทศไทยผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
<chuckles> ครับ อืม ครับ อา ใช่ครับ
เพียงแต่ผมพูดให้ปรากฏไว้นะว่า
อะฮะ
ผมสลดใจจริงๆครับ
ครับครับทีนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าคำพิพากษาจะออกมาอย่างไรแต่ถ้าเราวิเคราะห์บนสมมุติฐานที่ รู้สึกว่ามันมีสัญญาณในทางลบออกมาเยอะเนี่ยถ้าเราบอกว่าถ้าเราตั้งวิเคราะห์บนสมมุติฐานที่ว่าถ้าออกมาเป็นเชิงลบเช่นทำให้คุณยิ่งลักษณ์ต้องติดคุกเนี่ย คุณหมอวิเคราะห์ต่ออย่างไรว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในทั้งการเมืองทั้งในนปชหรือแม้แต่คนเสื้อแดงเองครับ
คือก่อนอื่นเนี่ยนะต้องเรียนว่าขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
คสช.นี่เขาประสบผลสำเร็จในการที่จะสร้างความมั่นคงให้อำนาจรัฐของพวกเขา
อืม
รัฐาธิปัตย์ของพวกเขานี่แข็งแรงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครขยับตัวอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อของผมเองนะครับว่าถึงแม้จะมีคำพิพากษาออกมาในด้านลบนะคือท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย นะต้องเข้าเรือนจำเนี่ย
อือฮึ
ผมก็เชื่อว่าไม่มีมวลการเคลื่อนไหวมวลชนขนาดใหญ่ปรากฏอย่างแน่นอนนะแต่ว่าการแสดงออกซึ่งความไม่พอใจ
อืม
นะตามสมควรแก่กรณีซึ่งอาจจะมีการโพสต์โดยเฉพาะยิ่งคือโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม
คงจะกระหึ่มนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจะแปลออกมาเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองบนท้องถนนนี่เห็นว่าคงจะเป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก
ทีนี้เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ย
ครับ
ทางคสช.เนี่ยเขากระชับอำนาจเขาได้อย่างแข็งแรงมากเลยนะครับ
อืม ครับครับ
และการโยกย้ายกำลังพลในกองทัพเนี่ยก็อยู่ในอำนาจของเขาแบบ 100% อาจจะมากกว่า
ครับ
100% ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวมวลชนบนท้องถนนนี่คงจะเป็นไปได้ยากแต่ผมเชื่อว่าการแสดงความคิดเห็นนะออกมาจากหัวใจของประชาชนเนี่ยก็คงจะปรากฏกระหึ่ม
อืม อืม อือฮึ
ในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ส่วนหลังจากนั้นจะเป็นยังไงผมก็คาดการณ์ไม่ถูกแล้วฮะ
อืมครับแต่เรื่องของการที่จะเกิดเหตุจลาจลมีการปะทะกันระหว่างมวลชนคนเสื้อแดงกับทาง ตำรวจทหารในแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้คงไม่เกิดขึ้นหรือว่ามองอย่างไรครับ ข้อกังวลนี้คือคสชกังวลอยู่
ผมคิดว่าคงจะลำบากเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะฮะต้องเรียนคุณจอมนะครับว่า แบ่งเป็น3ระดับก็ได้
ครับ
แบ่งเป็นระดับแกนนำส่วนกลางขณะนี้แกนนำส่วนกลางขยับตัวไม่ได้
อือฮึ อืม
ถ้าจะว่าไปแล้วนี่ก็คือพวกเรามีชนักอยู่
อืม
นะครับถ้าหากว่าเดินการอะไรปุ๊บเนี่ยโอกาสที่พวกเราจะเข้าสู่เรือนจำนี่ง่ายมาก
อือฮึ
นะครับง่ายมากเลย
อืม
ไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะใช้เวลาเป็นวันเนี่ย
อืม
แล้วก็เข้าสู่เรือนจำแล้วฮะเพราะนั้นนี่คือแกนนำส่วนกลางคราวนี้แกนนำในระดับภาคและในระดับจังหวัดเนี่ย
ครับ
แต่ละท่านเนี่ยก็มีชะตากรรมใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าระดับของเขาเบาไว้หน่อย
อือฮึ อืม
ก็คืออาจจะมีส่งเจ้าหน้าที่นี่ไป นะครับไป สวัสดีครับไปเยี่ยมเยียนผมมาเยี่ยมเยียนสวัสดิภาพของ
อืม
เยี่ยมเยียนทุกสุขของคุณนะครับอะไรเงี้ย
อืม
ไปเยี่ยมเยียนบ่อยฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่แกนนำในระดับจังหวัดหรือระดับภาคจะขยับตัวก็อาจจะกล่าวได้ว่าแทบ จะเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
และต่อมานี่ถ้าหากว่าเป็นมวลชนเนี่ยถ้ามวลชนจะขยับตัวกันเองเนี่ยก็ง่ายดายในการที่จะดำเนินการหรือจับกลุ่มหรือรวบรวม
อืม
นะขึ้นสู่ ดำเนินคดีอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
อืม
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมประเมินดูแล้วโอกาสที่ จะเป็นการเคลื่อนไหวบนท้องถนนนะฮะและมีการ เผชิญหน้ากันอะไรต่างๆคงจะเป็นไปได้ยากหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ
อืมครับ ทีนี้การเดินเข้าคุกของคุณยิ่งลักษณ์ก็คงอาจจะเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
อันนี้มันจะฝังลึกอยู่ในหัวใจของคนบาง
อืม
เรื่องนี่นะฮะ
ครับ
บางเรื่องมันไม่แสดงออกในฉับพลันฮะ
อืม
แต่บางเรื่องนี่มันต้องอาศัยการสะสมทางปริมาณเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางคุณภาพ
ครับ
ผมจำได้นะครับว่า เผด็จการสฤษดิ์นี่นะฮะจริงๆเขายึดอำนาจตั้งแต่ 2500 แล้วฮะ
อืม
แต่กว่ามันจะแสดงออกถึงเป็นพลานุภาพของประชาชนนี่ใช้เวลาตั้ง16 ปีนะฮะ
อืม
แต่ผมไม่ได้หมายความว่ามันจะไปย้อนรอยเดิมนะต้องใช้เวลาถึง16 ปีแต่มันเกิดใช้เวลากี่ปีผมไม่ทราบ
อืม
เพียงแต่ว่าผมทราบได้อย่างเดียวคือว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องผลลัพธ์ของคุณก็ถูกต้องแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ผิดพลาดผลลัพธ์ของคุณผิดพลาดอย่างแน่นอนและผลลัพธ์นั้นก็จะส่งผลสะเทือนต่อพวกคุณอย่างแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์สังคมฮะ
ครับ
ว่าถ้าคุณทำอย่างนี้กับประชาชนเนี่ยในวันนี้เขาอาจจะแสดงออกลำบาก แต่ว่าไอ้ความคิดเห็นอันนี้นะและความรู้สึกสะเทือนใจ ในระดับลึกอันนี้นะมันไม่หายไปไหนครับ
อืม อืมแต่ฝั่งเขาก็มองว่าเขาก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันใช่ไหมฮะรักษากฎหมายให้มัน <laughs> เป็นหลักนิติธรรมอะไรต่างๆของเขาก็ว่ากันไปครับ ฮะ
ที่จริงต้องเรียนอย่างนี้นะไอ้ความถูกต้องเนี่ยมันต้องมาจากเบื้องฐานนะฮะ
อืมฮึ
มาจากรากฐาน
อืม
ทีนี้รากฐานเขาคือมาจากการยึดอำนาจเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นเลยนะครับหรือมาจาก
อืม
DNA
ครับ
มนุษย์เนี่ยถ้าคุณอยากจะเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเป็น DNA มนุษย์นะ
อืม
แต่ถ้า DNA ของคุณเป็นลิงนะทำยังไงยังไงคุณก็เป็นลิงอยู่วันยังค่ำฮะ
<chuckles> ครับ ครับคุณหมอมีคนสงสัยมากเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ ก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลคสชเข้ามาเพื่อจะ จัดการหรือกำจัดฝ่ายของคุณทักษิณนะฮะแล้วการดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ตั้งแต่แรกเนี่ยเอ๊ะทำไมคุณยิ่งลักษณ์ถึงยังคง ยืนหยัดสู้อยู่ในประเทศไทย แล้วก็รู้อยู่ว่าสู้อยู่ก็ต้องเข้าคุกอ่ะใช่ไหมฮะอันนี้คือเราวิเคราะห์ว่าถ้าสมมติออกมาเป็นลักษณะนั้นเนี่ย มีคนว่าเอ๊ะทำไมไม่หนีไปล่ะอะไรเงี้ยก็อาจจะมีเสียง แย้งออกมาเหมือนกันก็โอ้ก็หนีออกไปก็สุดท้ายก็หนีไป ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเหมือนกับพี่ชายไหมอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการคุยกันในมุมของคุณหมอเองเนี่ยเหตุผลที่คุณยิ่งลักษณ์ยืนหยัดสู้อยู่ทั้งๆที่รู้บางทีแบบโอกาสชนะมันน้อยมากเนี่ยมันเพราะอะไรฮะ
ผมอยากจะเรียนคุณจอมและไปยังทุกท่านนะครับรวมทั้งฝ่ายที่
อือฮึ
ทุกคนรักยิ่งลักษณ์นะเพียงแต่บางคนอาจจะตั้งคำถามเกี่ยวเรื่องเส้นทางในการต่อสู้กับความไม่ชอบธรรมของคุณยิ่งลักษณ์ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ
อือฮึ
กลับไปอ่านหรือไปฟังหรือไปเปิดปาฐกถาที่อุรันบาตอนะครับ แล้วข้อต่อมานี่ท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับว่า
อืม
ดิฉันนี่ก็เป็นนักรบเหมือนกัน
อืม
แต่ดิฉันเป็นนักรบประชาธิปไตย
อือฮึ
นักรบเนี่ยต้องตายในสนามรบฮะ นั้นสนามรบของดิฉันนี่ก็คือประเทศไทย
อืม
คือสนามประชาธิปไตยภายในประเทศไทยเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านไปอ่านตรงนั้นสิครับแม่แล้วตรงนี้มันจับใจผมมาก
อืม
เนี่ยผมให้ความเคารพชื่นชมท่านนายกยิ่งลักษณ์มากเลยหลังจากที่ฟังปาฐกถาที่อุรันบาตอขณะเดียวกันเนี่ย นะก็ฟังสิ่งที่ท่านพูด วาทะที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย โดยตัวอักขระอาจจะไม่ตรงกันเสียทีเดียวนักแต่ว่าความมันเป็นเช่นนั้นเนี่ย
อืมเคยได้ยินครับ ใช่ครับ
คือท่านเป็นนักรบประชาธิปไตยนะท่านไม่มีวันทิ้งสนามรบของประชาธิปไตยไป
อืมอืม
ถ้าท่านจะต้องตายท่านก็ต้องตายอยู่ในสนามรบประชาธิปไตยโปรดรับทราบตามนี้ด้วยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นวีรกรรมมันสูงส่งนะฮะ
อืม อือฮึ
แล้วข้อต่อมาผมก็ไม่ได้มีโอกาสสนทนาท่านนะแต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านจะไม่ทิ้งประเทศท่านจะไม่ทิ้งประชาชน คือในสภาวะการของท่านนี่นะท่านสามารถไปได้ฮะ
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้มีโอกาสคุยท่านนะแต่ผมที่ติดตามท่านห่างๆแล้วก็ติดตามท่านค่อนข้างจะเยอะนะ
ใช่ครับ อือฮึ
ผมพยายามอ่านใจท่านก็คือท่านรักประชาชนเนี่ยท่านรักประเทศไทยและท่านพร้อมที่จะเรียกร่วมทุกข์ร่วมสุขนะฮะ
อือฮึ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนไม่ทิ้งประชาชนไปไหนถ้าจำเป็นต้องเกิดอะไรขึ้นมีชะตากรรมอะไรจะต้องติดคุกหรือถูกยึดทรัพย์อะไรท่านก็อยู่ที่นี่แหละ เพราะฉะนั้นต้องกราบเรียนไปยังทุกท่านให้เข้าใจด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นปากเสียงแทนท่านแต่ว่าผมติดตามท่านแล้วก็
อืม ครับ
ศึกษาวิถีทางของท่านมาโดยตลอดครับ
อืมครับ
ผมเชื่อว่าไม่รู้นะถ้าผมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์ 14 ตุลามาเนี่ย
อืมครับ
ผมก็เห็นว่ายุคสฤษดิ์เนี่ยซึ่งโห ต้องถือว่าเป็นเผด็จการที่แข็งปึกเลยนะแข็งแกร่งมากเลยกองทัพก็เป็นอันหนึ่งเดียวกันหมดแล้วเขาบัญชาการได้ทุกอย่างเลย
อือฮึ
เขาจะสั่งประหารได้ใครก็ได้ตามใจชอบแล้วเขาจะจับใครก็ได้
ครับ
จะเอาค้อนเอาขวานเอาอะไรก็ได้ไปทุบแท่นหนังสือพิมพ์หรือกระทั่งไปเผาอะไรได้นึงนะ
อือฮึ
จับคนเข้าคุกก็ได้
ครับ
แต่สฤษดิ์เนี่ยคือถึงแม้เขาจะไม่ถึงแก่อสัญกรรมเนี่ยไม่ตายไปเนี่ย
อือฮึ
นะสมมติถ้าเขาอยู่ต่อเนี่ยตัวเขาได้รับชะตากรรมไม่ต่างอะไรกับ 14 ตุลา
อือฮึ
2516 อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเขาเสียชีวิตไปหรืออสัญกรรมไปเมื่อ 2507 เพราะฉะนั้นคนที่รับ ผลพวงโดยตรงคือจอมพลถนอมจอมพลประภาสแต่ว่าวิถีทางของจอมพลถนอม
อือฮึ
จอมพลประภาสมันก็วิถีทางเดียวกับสฤษดิ์เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมเชื่อของผมเองนะว่าเผด็จการไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเก่งกาจขนาดไหนก็ตามนี่นะก็คงหนีไม่พ้นชะตากรรมของจอมพลสฤษดิ์นะครับ
อืมครับถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ติดคุกเนี่ยในอีกด้านหนึ่งในเกมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย มันจะเป็นพลังอย่างสำคัญไหมครับที่จะสร้างฐานทางการเมืองให้กับเพื่อไทย ได้อย่างมากขึ้น ในอนาคต
สองอย่างอันหนึ่งก็คือเขาเห็นใจ
อือฮึ อืม
นะนี่ความรู้สึกของประชาชนนะเขารู้สึกว่าคุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยโดนกระหน่ำซ้ำเติมอย่างรุนแรงทั้งที่มันไม่สมควรเลยในการที่ไปกระหน่ำซ้ำคุณยิ่งลักษณ์ก็
ครับ อืม ครับ
ทำประโยชน์ให้ประชาชนอย่างมหาศาล
อืม
ถ้าจะมีอะไรผิดพลาดเรื่องเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือนิรโทษสุดซอย
อืม
นอกนั้นเนี่ยแทบจะกล่าวได้ว่าไม่มีความผิดพลาดทั้งนี้เนื่องจากว่าคสช.ทำหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
ลอกเลียนแบบหรือต่อเนื่องหรือต่อยอด
อือฮึ
จากที่คุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยทำนะเพราะฉะนั้นใครๆก็เห็นนะฮะ
อืม อือฮึ
เพราะที่มีการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยมันคะแนนจะท่วมท้นหนักกว่านี้ยิ่งหากว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้าสู่เรือนจำผมก็ไม่รู้นะจะเข้าหรือไม่เข้านะแต่หากเข้าเรือนจำเนี่ย
อืม <chuckles>
ผมว่าคะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ยผมว่ามันจะมากยิ่งกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี54หรือที่ไม่ดีอาจจะเข้าไป
อืม
เบียดกับปี
อือฮึ
4เท่าไหร่ฮะ 4 44ก็คืออาจจะมากกว่า19ล้านเสียงผมประเมินนะฮะ
ครับ อือฮึ อืมอืม
คะแนนนิยมเที่ยวนี้มันจะมากกว่า19ล้านเสียงคราวนี้ประเด็นก็คือว่าทางฝ่ายคสช.หรือฝ่ายที่ยึดอำนาจรัฐในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไป เล่นแร่แปรธาตุอย่างไรไม่รู้เพราะวิธีการเขาเรียกนะจัดสรรปันส่วนแบบผสมเนี่ย
อือฮึ ใช่ครับ
มันจะทำให้แปลออกมาเป็นตัวเลขสสเท่าไหร่ยังไม่ทราบเราต้องดูกันไป
อืม
ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ
ไอ้คะแนนนิยมของประชาชนที่แสดงออกมาเป็นตัว หยอดบัตรเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามันจะเกิน19ล้านเสียงฮะ
อือฮึ บทวิเคราะห์นะครับของนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับแกนนำคนหนึ่งของนปชนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่า ศาลมีการพิพากษาจำคุก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันในมุมบวกก็เป็นเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันต่อเหมือนกันนะฮะมันก็คงมีมุมบวกอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทุกคนก็จะมีวิเคราะห์หรือว่าลักษณะคิดไปในทางที่จะทำให้เป็นผลลบมากกว่าที่จะ เป็นผลบวกนะครับกับคำพิพากษาที่จะออกมาในวันที่ 25 สิงหาคมก็คงต้องติดตามกันดูนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ